ขายการ์ดกันเถอะ เลือกแต่ S บวก ขายตัวที่ไม่ค่อยได้ใช้ก่อนก็แล้วกัน ก็คือพวกตัวข้างล่างนะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 เดี๋ยวก็ต้องไปกดรับอีกอะ 23 24 25 26 27 28 29 30 3 ล้าน ไป กดรับกัน มันติดคูณ 200% เฮ้ย จริงเหรอ เฮ้ย บ้าไปแล้ว บ้าไปแล้ว งั้นก็ ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะ ถ้ามันติดคูณ 200% อ่ะ ถ้าได้การ์ด S มาอีกสัก 3 ใบอ่ะ ก็น่าจะปิดอีเวนต์ อีกสัก 3 ใบเลยเหรอ เฮ้ย จริงจังปะเนี่ย ขี้เกียจรับ ทำไมมันไม่เข้าช่องให้เราเลยอ่ะ ให้กดรับเพื่อ เอาแล้วก็อย่าลืมนะครับผม รับแล้วการ์ดหายนะครับผม เฮ้อ อ้าว ทำไมมีแค่นี้อะ เรา 30 ใบไม่ใช่เหรอ เรากะเอามาแลกน้อง อ๋อมีนี่ไง เจอแล้ว จื๊บ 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 มันยากอะ อยากเห็นแล็ปทูบเขาปิดจังเลยอะ จื๊บ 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 อันดับแรก เพชรก่อนก็แล้วกัน <laughs> ไอเรามันคนห่วงเพชรอะเนาะ อันดับ2 ลูกอมดาวก็แล้วกัน เอา <laughs> หมด <laughs> โอ้ย ขี้เกียจกดขาย เนี่ย ถ้าใครมีตัวเยอะอะ เอามานั่งลบๆดูก็แล้วกัน <laughs> 1 2 ตัวนี้คือเราจะไม่ได้ใช้เขาแล้วใช่ไหม เป็นอีเวนต์โละการ์ดที่ดีเลยแหละโละการ์ดไม่พอได้ตังค์ด้วย แล้วก็อีเวนต์ถัดไปจากอีเวนต์เนี้ยก็น่าจะเป็นอีเวนต์ใช้ทองเนาะเหมือนกับ ไออีเวนต์กลีบดอกไม้นั่นน่ะที่ให้ซื้อกลีบดอกไม้แล้วเสียเป็น12 ล้าน16 ล้านอะไรนั่นน่ะ น่าจะนะ เฮ้ยอีอันน่ะ เสียดายอีอัน มันสวยดี ไอชิกเกอร์ก็เสียดาย เราเลี้ยวอ่ะอีกตัวนึง เฮ้ยเสียดายอ่ะมิลาดก็เสียดายอันนี้ก็เสียดายอันนี้ก็เสียดาย อันนี้จิฮิโร่ก็เสียดาย <laughs> สรุปเสียดายหมด จะได้ขายไหมเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ขาย กดรับ วันๆไม่ทำอะไรอะทำแค่นี้แหละ ระหว่างกดรับขออ่านข้อความไปด้วยตัดจากสตรีมมันแน่นอนอยู่แล้ว เมื่อไหร่จะเล่นอ่ะ ขอทำอีเวนต์ก่อนได้ไหมล่ะ สตรีมมาทำอีเวนต์นะเนี่ยไม่ได้สตรีมมาเล่น <sighs> แล้วจะให้เล่นตัวอะไรมันไม่มีตัวใหม่มาให้เล่น อ๋อเดี๋ยวใช้ตัวทดลองก็ได้ เดี๋ยวขอสุ่มอันนี้แป๊บนึง Where where is where where แปลไหนไหนก็ไหนไหน จึ๊บ จึ๊บ โอเค 7 1 7 7 2 7 4 7 3 21เราขอให้ได้น้องตัวใหม่ก็แล้วกันขอไม่มากหรอก นะ <laughs> เพราะว่าอย่างอื่นนะมีหมดแล้วลิโก้ลิก้าก็ได้มา เอานะไปแล้ว จู จู ดักเนอร์มันมาบ่อยเกิน โอ้หื เดี๋ยวนะ เขาแจกเหรอ ทำไมมันได้ง่ายเลยขนาดนั้น เฮ้ยเป็นตัวละครรีเมคนะเฮ้ย สรุปคือก็คือเกลือเนาะ ถ้าใครดวงดีอ่ะมันก็น่าจะปิดตั้งแต่อีเวนต์ ของน้องน้องชื่ออะไรนะ มิสตี้แล้วแหละ โอเคจบ พอ ไม่น่าทำต่อแล้วอีเวนต์ พังพินาศ